สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ประจำวันอังคารที่ 19 เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่วิสเซลโกเบก็เฉือนเอาชนะคิชิไป 2-1 ซิดนีย์ FC เสมอกับฮองอัญญาลาย 1-1 แล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสแพ้ให้กับชอนบุกไป 0-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยเริ่มที่กลุ่ม H ครับชอนบุกนำเป็นจ่าฝูงที่ 4 คะแนน อันดับ 2 โยโกฮาม่ามี 3 อันดับ 3 ซิดนีย์มี 2 แล้วก็ฮองอัญญาลายอยู่อันดับที่ 4 มี 1 คะแนน มาที่กลุ่ม J อันดับ 1 แล้วก็ 2 เป็นวิสเซอร์โกเบกับคิชิเก็บไปทีมละ3คะแนน ส่วนอันดับสุดท้ายเชียงรายเก็บไป 0 คะแนน เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 นะฮะวันพฤหัสที่ 21 เมษายนก็จะมีอูซานเจอกับทางกวางโจว BG ปทุมพบกับยูไนเต็ดซิตี้ชางตงพบไลออนซิตี้แดกูเจออุระวะเลสคาวาซากิฟรอนทาเล่พบกับยาโฮแล้วก็เมลเบิร์นจะเจอกับชองนำตามด้วยวันศุกร์ที่ 22 เมษายนก็จะมีชอนบุกเจอกับฮองอันยาไลซิดนีย์ FC พบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วก็วิสเซลโกเบจะเจอกับเชียงรายยูไนเต็ด